แล้วก็สบยช นะเปิด Walk in ฉีดวัคซีนโควิดเข็มหนึ่งถึงเข็มสี่ สำหรับคนไทยและคนต่างชาติวันละ หนึ่งพันสองร้อย คนนะ
ค่ะ
นะครับ หนึ่งพันสองร้อย
สบยช
คน
นี่ขึ้นอยู่กับกรมการแพทย์นะคะเป็นสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีโอ้โหชื่อยาวมาก
ครับ อืมเนี่ยนี่นี่ถ้าใครติดยาก็ติดต่อนี่หน่วยงานนี้ได้นะ
อ่า
อ่าบำบัดโดยตรงเหมือนกันนะครับ
เขาฉีดไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกานะคะ
เปิดทำการเวลา เก้าถึงสิบหกนาฬิกาที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center มาเมืองคลองใช่ไหม
ก็คือมาบุญครองเก่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่โซนชั้นหกโซน บี ซี ของทุกวันตั้งแต่วันนี้และตลอดเดือนเมษายนเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ฟังดูเหมือนจะไม่หยุดสงกรานต์เลยนะ
หยุดค่ะพี่ถนอม
หยุดเหรอ
สีแดงๆอยู่ด้านล่างสุด
อ๋อนี่งดให้บริการเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์หก วันที่หกหยุดมาแล้วสิบเอ็ดถึงสิบห้า
ใช่
เมษายนนะครับก็จะหยุดในช่วงนั้นหลังจากนั้นก็บริการตามปกติฉีดวัคซีนนะครับไปรับบริการได้
ค่ะ
ทุกคนทุกสัญชาติวันละ หนึ่งพันสองร้อย คน
อืม
นะครับก็เยอะทีเดียว
คนไทยและคนต่างชาติก็ต้องเข้าสแกนผ่านเครือข่ายมือถือนะคะ
ครับ